ข้ามไปถึงประเด็นที่เชื่อว่าหลายคนสนใจ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ รอบที่สองเปิดมาแล้วตั้งแต่ สาม เมษายนนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายยอดล่าสุดที่นับรวมจนถึงเวลา สิบหก นาฬิกา มีคนมาลงทะเบียน หนึ่งสิบสามล้านสี่แสนนะคะ ก็ถือว่าต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้ สิบสี่ ล้านด้วย
ค่ะผู้สื่อข่าวของทีมล่าความจริงคุณกฤษพันธ์ลงพื้นที่ไปเกาะติดอยู่ที่ธนาคารของรัฐนะคะปรากฏว่าวันนี้แน่นมากคุณผู้ชมเนื่องจากเป็นวันสุดท้ายด้วยนะคะอย่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสแค่ธนาคารเดียวนะคุณผู้ชมไม่รวมกับที่กรุงไทยกับที่ออมสินค่ะปรากฏว่าผู้ที่มาลงทะเบียนขอรับสวัสดิการนะคะส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาเกือบแสนคนและผู้ที่ว่างงานอีกกว่าล้านคนค่ะผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารธกสคุณสุพัฒน์เอี้ยวฉายบอกว่าโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่สองมีผู้มาลงทะเบียนกับธนาคารประมาณเจ็ดล้านห้าแสนคนถ้าแยกตามกลุ่มรายอาชีพและรายได้
ค่ะ
พบว่าผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า
ค่ะ
สามหมื่น บาทต่อปีนะคะมีทั้งหมด สามแสน ขออภัยค่ะ สามล้านหกแสนคนหรือคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มาลงทะเบียนทั้งหมดก็แบ่งเป็นผู้ที่ว่างงานและนักศึกษาจบใหม่ที่กำลังอยู่ระหว่างรองานทำทางธกสจะต้องไปทำการคัดกรองเพื่อแยกอาชีพให้ชัดเจนก่อนแล้วก็ไปศึกษาว่ามาตรการจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ
ก็มีผู้มีรายได้ ต่ำกว่า สามหมื่น บาท สามล้านหกแสนสองหมื่นสามพัน รายครับนะครับคณะทำงานก็คงจะไปศึกษาว่าจะมีการเติม สร้างงานในในแนวคิดหลักก็จะสร้างงานเพื่อให้เขามีรายได้นะครับ
ข้อมูลจากธกสนะคะก็ยังพบว่าในจำนวน สามล้านหกแสน คน นอกจากเกษตรกร หนึ่งล้านสามแสน แล้วนะคะ ก็ยังมีผู้ว่างงานอีกกว่า หนึ่งล้านสามแสน คน ในจำนวนนี้มีนักศึกษาอยู่ เจ็ดหมื่นสามพัน คน เป็นคนที่เป็นหนี้นอกระบบ สี่แสนหกหมื่น คนค่ะ
นอกจากนี้ภาพรวมการลงทะเบียนของธนาคารธกสนะคะมีผู้มาลงทะเบียนทั้งหมด เจ็ดล้านห้าแสน คนค่ะสามอันดับแรกคือที่จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็มีใน หนึ่งสอง สองสัปดาห์นี้ก็จะรวบรวมรายชื่อและข้อมูลส่งให้กับกระทรวงการคลังเพื่อไปตรวจสอบคุณสมบัติและมาตรการที่ภาครัฐจะออกมาช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยต่อไปค่ะทีนี้เนี่ยก็ต้องรอกระบวนการคัดกรองก่อนคุณนรีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนเหมือนกับกรณีรอบแรกนะคะที่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหชื่อซ้ำกันเป็นหมื่นคนเลยชื่อคนที่เสียชีวิตแล้วก็ยังมีอ่ะ
ค่ะ ก็เป็นโจทย์ใหญ่นะคะ ต้องเอาบทเรียนจากคราวที่แล้วมาพัฒนาครั้งนี้ขอให้ไม่มีความผิดพลาดอีกแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ